สวัสดีแซมซายแม่ป่าบางปะโอนสุผู้สุคนครับ พบพ้อกับช่องอิแตะพาซิ่งครับ อีกคลิปหนึ่งของการทำนาปังเนาะ คลิปนี้ผมก็จะพามาชมการไถนาปัง สำหรับ คนที่มีรถไถเนาะ พอดีทีมงานของสวิเชียรมิวสิกก็ได้มาทำการไถเนาะ เอ่อ ดินมันก็จะเหนียวเหนียวแน่เนาะครับ มันก็ ยังเป็น ยังซุ่มดีอยู่ครับนี่ ก็ได้ วิเชียรมิวสิกเนาะมาทำการไถ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนาปีออกเราก็ลงทุนนาปังต่อครับนี่ มาทำการไถนาปรัง จะทำนาปรังเนาะ ก็บ่รู้ว่าจะคุ้มค่าในการเฮ็ดนาปังบ่หรือว่า จะคุ้มทุนได้คืนทุนบ่ครับนี่ก็บ่รู้ก็ลองผิดลองถูกไปเนาะ ก็พอดี อ้ายเสียงครับ อ้ายเสียงเซียน สวิเชียรมิวสิกเนาะ ก็มาทำการแสดงให้ อืม อืม โอ้ มัน มันเหนียวครับ มันเป็นดินเหนียวเนาะ มันก็จะเฮ็ดยากแหน่สักหน่อยครับนี่ เป็นดินเหนียวมันก็จะทำยากหน่อย อืม ก่อนขี้ไถก็เตะกบเข้าหากันดีครับนี่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิไถแล้วเพิ่นสิให้หว่านเลยหรือจั่งใดเนาะครับ ยังบ่ทันได้สอบถามเพิ่น โอ้ นั่นครับ มาให้ นกกินปลาครับพู้น ขาวฮอดนาเลย นกกินปลา ปลาขอนปลาขอน แต่ว่า มันหลงเหลือครับ บัดนี้นี่ก็เป็นอาหารนกต่อไปเนาะ ก็ลองเบิ่งครับ จะคุ้มทุนบ่คุ้มทุนก็ลองเฮ็ดเบิ่ง นาปีบ่ได้พอสอบก็ยังเฮ็ดเนาะ นาปังหามันเนรมิตน้ำได้ก็คงต้องลองเบิ่งครับ นาปีก็ลงทุนไปหลายครับ แต่ว่าบ่ได้หยังพออย่างก็ก็ยังเฮ็ดเนาะ นาปังเราบ่ได้ เราเขาเนรมิตน้ำให้มาให้ก็ลองลองเฮ็ดเบิ่งครับ ข้าวปลูกก็ต้องไปหายืมหาซื้อหามาเติมแล้วก็ค่าไถค่าปั่น แต่ละทีมงานเขาก็ค่าไถค่าปั่นก็ต่อไร่ก็ทั้งไถทั้งปั่นก็อันนั้นเขาก็ได้อีกราคาหนึ่งเนาะ มันมีอยู่แต่ละเจ้าก็ค่าไถมันก็บ่คือกันดอกครับ มันก็เขาเก็บบ่คือกันเนาะ เพราะว่าน้ำมันมันก็อยู่ราคาสามสิบบาทเนาะ แต่ว่าค่าไถแถวบ้านบางครั้งก็อยู่สองร้อยห้าสิบ โอ้ สองร้อยห้าสิบต่อไร่ ไถเดะ ปั่นด้วยก็ห้าร้อยต่อไร่เนาะ ห้าร้อยต่อไร่ โอ้ ก็ลองเบิ่งติล่ะครับ แต่ว่าทีมงานนี่เขา เขายังดั้งเดิมอยู่ครับนี่ทีมงานนี่ยังดั้งเดิม ดั้งเดิมสมัยแรกๆครับ ก็ถือว่าช่วยเหลือชาวนาไปด้วยเนาะ ช่วยเหลือ หรือว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็ว่าเขาก็ทำมาอย่างนี้ตลอดเนาะ ตั้งแต่เขามีรถ สำหรับพี่เสียง เสียงเซียนเนาะ เป็นไอ้ซ้ายอีกผู้หนึ่งครับที่ใจดีแล้วก็เพิ่นก็มีรถเกี่ยวข้าวมาโนดเนาะ นี่เพิ่นก็ได้มาทำการไถ ไถจะได้หว่านข้าว ก็ทีมงานนี้เพิ่นก็ดั้งเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ทุกเจ้าที่ใช้บริการเพิ่นก็อยู่ อยู่ที่เปิดไว้ครับ ต่อไร่เนาะ ก็บ่ได้เอาหลายคือหมู่ คือ คือ คือผู้ใดเขาเนาะ เพิ่นก็เอาซอยเจ้าของนาได้นำ เจ้าของนาก็เห็นใจก็เอา ก็ง่ายๆคือกันเองเนาะ กันเองเขาเอาแบบ <coughs> แซมซ้ายเนาะ แบบพี่น้องกัน เขาก็บ่ได้เอา เอาหลายแฮงเนาะ มันก็มีหลายทีมงานอยู่ครับ ถ้าไร่นาตะกร้าเขาหลายจั่งซี้เขาก็ลดราคาให้นำ เป็นบางเจ้าบางทีมงานเนาะแต่ทีมงานสวิเชียนมิวสิกนี่เขาก็ดั้งเดิมของเขามาตลอดนะครับ ในการค่าเก็บค่าเกี่ยวค่าไถเขา บ่ได้ขึ้นเลยครับบ่ได้ลงก็อยู่เสมอโตมาตลอดครับก็ได้ช่วยเหลือชาวนาเราบ่ได้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ยังอยู่ ในการไถ ไร่ไถนาก็อยู่ราคาดั้งเดิมอยู่เนาะสำหรับของสวิเชียรมิวสิก ก็ถือว่าชาวนาเราก็แบกค่า ค่าไถค่าปั่น บ่บ่บ่เกิน บ่เกิน บ่เกินไปเนาะ แล้วก็ เราก็อยู่ได้ของเราเนาะน้ำมันลิตรละสามสิบบาทแล้วว่า เราก็อยู่ได้ของเรา เราก็ไถ ของเรา แต่เรื่องโซนนี้เรื่องจมมันบ่จมดอกครับมันเป็นดินเหนียวเนาะ เป็นดินเหนียวมันบ่ถึงน้ำสิท่วม แท็กแม็กแท็กรถเกี่ยวก็บ่จมครับ นู่นครับ โอ้ภาพมันสั่นเด้อผมซูมนะเนี่ยก็คือ ต้นไม้ที่เพิ่นเอาลงนั่นแมคโครครับ แท็กแค่ความกว้างของใบแท็กก็ หกสิบเซนจังซี่เนาะเพิ่นก็ย่างมารื้อ ต้นไม้ให้เนาะก็บ่บ่มีจมครับนี่ มันฝีครับมันเหนียว โอ้ มันเหนียวเนาะ มันเหนียว เป็นดินเหนียวครับเรื่องจมบ่จมครับ โซนนี้นี่รถเกี่ยวลงได้หมดครับ บ่มีจมครับเพราะว่ามันเป็น เป็นดินเหนียว ส่วนมากเป็นรถเขตอื่นครับเขามากินโซนนี้ รถเกี่ยวเด้ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนาปีนี่รถ รถบ้านอื่นจะได้มาเกี่ยวเนาะเพราะว่ารถในบ้านก็บ่กล้าลงว่ามันโลม แต่พื้นที่นานี่บ่โลมครับ พื้นที่นานี่บ่โลม ขุดสระนี่บ่พังครับโซนนี้ เป็นดินเหนียว มีหินติดด้วยเนาะ โซนนี้ แต่ผมซูมแล้วกล้องมันสั่นจั่งใดผมต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเอ้ย มื้อแลงนี่ก็ ไถจั่งซี้มื้อแลงเขามาจับกบจับเขียดกันครับเขียด น้อยออกคักเลยแหละครับนี่ เพิ่นก็ รถเพิ่นก็คันบ่ใหญ่คือเขาดอกครับคันน้อยๆ สามสิบหกแรงก็วิ่งได้เหมือนกันแล้วว่าเออ เฮ็ดงานคล่องคือกันครับ สามสิบหกแรงเนาะ ในของโตของเพื่อนสำหรับ เสียงเซียน สวิเชียรมิวสิกเนาะ ตอนนี้ของผู้เนี่ยเขาก็เริ่ม เกิดขึ้นเขียวขึ้นแล้วครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ